ต้นทุ่มตัวน้อยนะมันเป็นห่ม ตัวนอกนี่
สบายดีทุกคน
กับต้นจิก
กูโทรมาว่านนี่ว่าสิมาหามาถ่ายคลิปว่ะ ผัดบ่ติดปิดเน็ตบ่
ปิดนิดยังงั้นมันบ่ขึ้น
<coughs> โทรศัพท์อยากตาย
สบายดีพี่น้อง มันเป็นนี่ข้างมึงมันจะขึ้น มันจะตาย
ล่าสุดสิบ่เห็นเที่ยงเจตัวแล้วเด้อสิมีแต่กองขี้คั่วขี้งัวกับอันหญ้าขึ้นท่วมแล้วหั่นน่ะ เด้น่ะมันขึ้นแล้ว เที่ยงน้อยตอนนี้แห่งสิบ่เห็นสำนักลิฟต์
เอาของขี้งวดพวกเมียนบ่
หนึ่งข้าวเลย
บ่
อุ่นข้าวเย็น
หากะมาเขา จักโมงแล้วสิกิน
<laughs> พี่น้อง มึงเด้อมันสิ5 โมง <laughs> ไอ้มันจะสิไปกิน3 ทุ่ม4 ทุ่มโพะมึงดูพี่น้องเอ้ยมาสุดได้น่ะเทื่อนั่นโพดโพ
อยู่สองเขาเนาะกินยังไงก็กิน
หากะมาข้าวพี่น้องมันสิ5 โมงแล้วตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อเขาสิได้กินข้าว
สวัสดีพี่น้อง
ประมาณ4 ทุ่ม
ยามนั้นแล้ว
โอ้ย ได้กินข้าวเพลอยู่ที่สมุนี่นะ
ถ้าเพื่อนหาก็กินแล้วแล้วนี่
แล้วมาหาสิแตกยังปานนี้
มาแล้วข้า
กินข้าวแรงแล้วซ้ำว่าข้าวแรงแล้วมันสิ5 โมงเลย
เอา ก็ข้าอยากอีกแล้วอยากแปลกๆกระมงกันเรื่องกิน
โอ้ยตายแหละสร้างเป็นสร้างไรเห็ดแนวนี้ก็เห็ดไปมึงดู
มันอยู่สองแถวเนาะ งงๆแง้มๆนี่แหละ ถ่านดังกระเบิดแล้วไผก็บ่อยากทานถ่านอย่างบ่เนาะ ถ่านดังเนี่ยคนโทรสอบหนึ่งไผก็บ่อยากทานถ่านอย่างบ่เนาะ
<laughs> ล่าสุดพี่น้องเอ้ยจะตวนขอทานอีกแล้ว
ถูกแห้งเลยเดี๋ยวนี้
<laughs>
หาเกลือกินก็สิบ่มีเลย
คำโบราณเพิ่นว่า ถูกเขาบอกว่าดีมีเขาจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานเพิ่นว่า
ถ้าแม่นว่าบ่อยู่ดีมีแห้งแห้งตาย ถูกกันอยู่ดีมีแห้งก็แค่นี้ บ่มีกินก็อยู่งอนๆแงๆอยู่นี่ละ
ทางเปื้อนเปื้อนนะกูลุยตมมา
มันตกบุกกระเทินเด้มัน
ตกกระเทินวางกลางเว้น
งัวเจ้ามัน
เออขอชม
บ่บอยวันเจ้าขุดทมแพมเพิร์ดไว้ซื่อๆบ่
เออสิต้มไปซื้อแล้ว
เออล่าสุดน่ะสิปลูกมักพีกินใส่แพมเพิร์ด
ต้นขาใช้ต้มเพื่อน
นะเด้พี่น้องทมแพมเพิร์ดได้นะ เพราะว่ามันเป็นป่าได้ค่ะมาถิ่มขยะลงหัน
บ่ไหม
จุดกับบ่ไม้นี่ถุงหนึ่ง
อยู่กับบ่ไม้มันหึงเด้มันเหนียว
เด้นี่ นี่
บ่เหนียวบ่เหนียวกับของแนวมัน
เอาก็คุณมามีอัน
หาว่าขุดคุ้มเหอะไอ้บ้าน ขุดคุ้ม
คุกไผสิอยากไปเชื่อเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละเนาะบ่แม่นของลูกของหลานเจ้าของบ่อยากเสือมีแต่ขุดขุดกบๆไว้ น่ะต้นโพนน่ะก็ขุดเด้อตวน
หาใครแต่
โพนน่ะก็ขุดเด้อ
ใครแต่บ่แล้วมันสิเฮ็ดหัวไว้เฮ็ดหัวแต่ตัวนี้
มันบ่มีโคนมันบ่นั่น
หาน่ะผักหอมอันเอาจะทามาอันมาปลูกจะได้แตกผักหอมเฮา
อะไรเด้อเฮ้ย
บ่แตก
อ้าว
แล้วบ่ได้ดอกผักหอมเฮาน่ะ
แน่ของเฮาคือว่าใหม่อยู่
ไม่มันก็บ่ได้เลย
อ้า
บ่ออก
วมาสั่งว่า
พอเอาของยาทามาปลูกเพิ่นยังได้ มันบ่ร้ายของเราน้อยเดียว
เฮ้ย ไก่นี่แหละสิเฮ็ดมึงหาเนี่ยมาอ้อมคักๆนะกว่า
บ่แล้วมันบ่ได้ช้าได้ไก่
อ้าวออกงามเลยเฮ้ย
บ่ได้ดื้อได้ไก่
หอมเปาะบ่นี่นะ คือเอามาหวานน้อยแท้
มันน้อยเดียวของยายอุ๊
โอ้ยออกแล้วพี่น้องสิได้กินแล้วนี่ หอมบัวก็คือยองแท้
จากมันเป็นหยังคือหยัง
เพราะว่าย่ามปลูกผักนะเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเอ้ยสุเฮาจังสิลงปลูกอยู่ไร่นาแต่ละปีนะ ปลูกผัก บัวหอมเปาะผักชี ปลูกอยู่ไร่นาทุกปีพี่น้องปลูกทุกปีสวนครัวนะ พอได้กินพอบ่ได้ซื้อบ่ได้ขอหมู่ เจ๊ตัวสิปลูกบักพริกพี่น้องเอ้ยให้ผัวเพิ่นขุดพู้
บ่ได้เก็บกินเดือน6ปีสิมา
ท่านน่ะขุดแล้วติหรือสิขุดอีกหรือว่าจั่งใด
มันเกลื่อนลงเบิดอีกแล้ว
คือบ่มาขุดสินะ
มาขุดนะฮะเอ้ย ก็จะก่อนเนี่ย
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเจ๊ต่วนสิปลูกกินในขยะไม่ได้ซ่อค่ะทั้งขยะทั้งกองพร เป็นอาหารชั้นดีของเจ๊ต่วนค่ะท่านผู้ชม
กินกระดูกคือบักบอย
กินกระดูกคือบอยว่าบ่
ขุด บ่ขุดบ่เป็นจะมาขุดโล
โอ้ย มาสิแม่มึงเอ้ย
กินกระดูกคือบักบอยว่าแล้ว สองไอ้น้องสู้สามไอ้น้องสู้นะกินแต่กระดูกมันนะ
โอ้ยแม่นสารบ่มีแนวว่าเอาคักเนาะ
มันบ่มีได้ว่าได้บักบอยพอแล้วก็หัวแล้วบาดนี้
ปลายังลงอยู่บ่
มอมอย่าลงเบิดแล้ว กูเบิดปลา
โอ้โพนบักใหญ่ฉันสิกินแล้วพี่น้องเอ้ยค่ะบักพริกบอกเพิ่นได้เด้ว่ายายแป้มีเด้อเบี้ยบักพริกแต่ว่ามันยังน้อย
เฮ็ดหัว เฮ็ดหัว
ปลูกพี่แล้วพี่
เฮ็ดหัวแล้วคุณแล้วจังปลูกเขาจะง่วงเขาเหยียบ หาตัดทิ่มตัวนี้นะ
เฮ้ย
ก็ตัวนี้
ขอเอาไม้เข้าหั่นน่ะไม้
นี่
ตวน มึงก็ขอเอาไม้เข้าหั่นน่ะ
เด้ห้องไอ้แพงนี่สิตีไม้ตีมันตัด
เราหายบ่
ไม่เฮาผัดไปดังให้งัวผัด
พันไว้เพิ่นไปดังให้งัวเบิด
อันนี้ไม้ตีของเขาก็ยังเทียน ไม่เหมือดไม่มีอะไรก็เป็นรักคือกันแหละเนาะ
สุ่มสุอยู่ในเฮาว่า
นี่นะนี่จกย่อกกแง่นี่ก็เป็นรักคือกัน
งูปุดออกมาซะเด้อ
นี่พ่อมึง
ไม่เงา ไม่เงาหลายๆเลย
พอจะให้ตัดทิมเดียว
ฮะ
นี่ต้นนี้นะบ่ต้องเอาหรอก
ต้นถม
มันกีดบัด
ต้นถมบ่
บ่แล้วมันก็บ่เป็นดอกแล้วบางที
ตัดก็ตัดให้รักนั่นน่ะ
กับนี่กับกกิกตัวนี้ก็ได้แล้ว
โอ้ยจกเพิ่นหั้นนะสะพ่อมันจังบ่แล้วจักเทื่อหั้นแหละ
จก <laughs> ได้จก
อันนี้นะ
ให้ลอยมาเห็นนั่นน่ะ
บ่จมหัก
ให้ลอยมาเห็นเด้
โอ้โห จะแม่นสะอาด
ดำจก
โอ้ยมันบ่ออกบ่ดอกครับ
ผมมีแต่ขยะห้องมันเป็นป่าทึบตะกี้เขามาถิ่มขยะไว้ตี้
ก้นอัน แต่งกันกับปวกตะก้อนะ
ปวกกะก่อผู้เจ้ากะกล
นี่นะเฮ้ย ลักมันก็ได้เด้นี่นะก็ไม่จิกนี่ก็ได้แต่ช่องีลัก
น่มาจิกนี่ก็ได้ละลักนี่
ไม่จิกนี่ก็ได้ช่องลัก
ก็ไม่ถมนี่
โอ้ยบ่ยากหรอก
นี่นะกับกกย่อจะนี่นะก็ได้แต่ช่องลักก็พอเลยแถวมันนี่
แล้วก็ไปเอาไม้ติ้วมาอัน
ก็ไม่ติ้วมาเฮ็ดอันนั้นมันบัดมาเอามาเฮ็ดอันนี้ก็
มาอ้อมแม่นบ่ มาเฮ็ดห้าวมัน
ห้าวมัน
เฮ็ดปวกคือบ่ออกวะ
มันสิออกว่ามันกาแฟเพิ่น
<laughs> อ๋อกูก็บ่กล้ากินดอกกู ล่าสุด <laughs> กองพรกับอันแพมเพิร์ดพี่น้องเอ้ยเต็มกองกืออยู่
ชมบักบอยว่า
เป็นอาหารชั้นดีชั้นเลิศของเจ๊ต่วนค่ะท่านผู้ชมถ้ามันเป็นเขาก็จะมาเก็บกินกันพี่น้อง นี่มาขาวๆนะแพมเพิร์ดเบิ่เลยนะพี่น้อง
โอ้ยมันก็วิดเลยเนาะมันก็เพียงแอวเพียงอะไรสิ
เฮ้ย มึงถูกมึงยากบ่เฮ้ยบ่กูเห็นหมอกกระโตกขนาด
ไปหาคอปอกปอกปอก เอาไปปอกปอก
ไปสิเอาขายให้เวียด
เออเวียดนะมันเอานะมันบ่เห็นซื่อๆ
ไปเอาขายให้เวียดพอได้อันฐานจักสอบบ่
เฮ้ย มีเทื่อหนึ่งสองเทื่อจอดรถไว้บักเฮิงเทมันเข้าไปในปราสาทหันเวียดนะ
มันไปเก็บเอามันก็ได้หลายแหละ
เออ เออว่าผีก็บ่นำมันเนี่ยเนาะว่ะ
บ่นำแหละเขาก็ว่า นำเวียด มันบ่ยาก
<laughs> นำเวียดมันบ่จักเนาะ
มันบ่จักหยัง
บ่จักภาษา จอดไว้มันก็เข้าไปเก็บเอาบักเฮิงหนึ่งเออว่ะ
ที่จริงนะเฮือนเขาเจ้ามีแต่หลังใหญ่
สามมันสิเอาเนาะเฮ้ยเวียดนะ
ๆบ่ที่จริงนะเฮือนเขาเจ้ามีแต่หลังใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้ย
ในพี่ภาษานะ
โอ้ย
ข้างทางใต้นะข้างทางเหนือทางอีพ่อนี่นะ เมืองละครกลางเท้าเขาเพาะนี่กึบกึบ
บ่ อันมึงเห็นน่ะ
มันมากลับมาเห็นยังไง
เขาเพาะนี่กึบกึบ
คัน
มันโหด
แม่นมึงบ่กลับมาไอ้วันก็บ่ได้มึงเนาะ
แล้วพ่อเขาจะเฮ็ดน้ำสางแก้ว มันมีน้ำสางมันมีอูคูหน่วยมันมีน้ำสางเสาขึ้นไปแล้วมันมีอูคูหน่วยเฮือนเขานะ
เวอร์หลายเฮ้ย
อันนั้นแหละน้ำสั่ง
เอาในท่านขึ้นสามขันสามขันหัวกระไดกันนะ
เจ้าก็ได้
แล้วก็มีอูอยู่เครื่องกลางนี่ทางยืดกินบ่ทั้งหมออูกันนะมีอูอยู่คู่
ข้ามึงไปกินน่ะบ่ได้มา
กูเหยียบเลยไฟไหม้ตีนกูมันบ่ได้เขาก็อยู่ในเฮือนผมเมื่อเขาบ่ให้กูเข้าไป
เจ๊ตัวน่ะตายคืนพี่น้องเอ้ยเออตายคืนแล้วก็ไปแล้วภูเขาปราสาทแล้ว
แล้วถ้ายังจนหอดขึ้นเหาะเทิง เขาก็เปิดปึ๊บออกมา
ขึ้นห้อง เออโผล่
อินทวาผู้ชายอินทวาผู้หญิงหิบเอาลูกสูงเอามาพิษโล
อืม
โอ้ย
จนตาย2 ชั่วโมงคือขมือนี่เรียบร้อยเขาฉีดยาเข้าไป
2 ชั่วโมงโผล่
2 ชั่วโมงเลย
ปา เอาตายไปน่ะ
คนจนเต็มเฮือน
ถ้าแม่นคู่มือนี่นะบ่พอชั่วโมงเขาฉีดยาน่ะ
เขาฉีดยาเรียบร้อยเขาล่างก็บ่ได้
เออ
เลาะอยู่ แถวนั้นแหละ จนว่าคนตายบ่เป็นตา
ล่าสุด ล่าสุดนะเจ๊ตัวนะครึ่งคนครึ่งผีนะคะท่านผู้ชมทุกวันนี้
บ่เป็นตาฉีดยาเนาะ บ่เป็นตาฉีดยาไว้เนาะเขาบอก2 ชั่วโมงให้พังเบิ่งซะก่อน
อยู่
ถ้ามันขึ้นมาได้จ้ะ
โอ้ยเขาจะมาเน่า
เขาก็อย่ามันหนาว
มันสิเน่าไว้เถอะ
หากว่าพื้นกับบ่หนาวไว้ดอก2 ชั่วโมง อันนี้ว่าจะตายปึ๊บเพราะบ้านประกาศ
ฉีดปากเนาะ
บ้านประกาศฮัลโหล
ย่านแต่บ่ได้เอาฉีด สมมุติว่าบ่ฮอดญาติมันก็ตายเลยแล้ววิญญาณมันเข้าบ่ได้เนาะ
มันบ่แม่นเฮ้ย
<coughs> ตามหยกตามสมัยมัน
ตายคู่มือนี่นะมันยากพื้น
ว่า
แต่ว่าเนี่ยมันบ่ได้มันโลกกันมันบ่ได้คือตะกี้เลยเด้อ
มันบ่คือตะกี้
เอาไข่ยุ่งบวกหนึ่งเฮ้ยแม่ใหญ่
มึงน่ะ
มันนี่แม่ใหญ่ก็มาขายอันคุ้ยไปปัวอยู่สวรรค์
ขายยุ่งบวกหนึ่ง
ก็ยังบ่เศร้าเด้อพี่น้องให้เศร้าคักนั่นลำกระเดือน่ะ มาต้มกิโล
มากระพุกล่ามกระพุก
เออ หัวมันนั่น
เอาหัวมัน
หมอที่8จะได้คันคอ
ต้นกระพุกหันเด้พี่น้องได้ใช่เลยบ่มีเนาะเฮ้ยแถวนี้
บ่มี
อยู่แถวห้วยหันเด้พี่น้องสิฮู้จักอยู่ดอก
เศร้าคักๆนะ
ลำกระพุกคันๆนี่มันเป็นลำอุหลูซำแขนเด็กน้อยขึ้นไปได้ลำลายๆขาวๆมีหมด
เอามาต้มกิน เขาเอิ้นนั่นภาษาลาวน่ะไข่ซ้ำเสื้อ
อืม
มือบ่อยากไข่ก็บ่ไข่หัวกูนี่จนโปกเบิดบ่ได้มีผมนะ หัวนี่หล่นเบิดเลย
อีไอ้มันจะเอาลงนะเอาผี
ความโซ่ ความโซ่น่ะ หัวจนหล่นเบิดอายุ12ปีเฮ้ย
อายุ12ปีมึงตายน่ะ เป็นสาวน้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่ได้เจ็บได้โซ่นี่เด้ก็มาเจ็บขานี่เด้ คันเจ็บแนวอื่นเนี่ยไปเลยบาด
ล่าสุดนั่นตายขึ้นตั้งแต่อายุ12ปีแหละถ้าก็มาเจ็บมาโซ่เจ็บขานี่บ่ได้เจ็บได้ไข
ไข้ก็กินยาแล้วก็เซาแล้วบาดนั้นเดียว
มึงน่ะในแนวอีแม่ บ่ค่อยเจ็บค่อยโซ่
กูก็เจ็บก็โซ่
อีดำหนึ่งเด้อเฮ้ย
อีดำหนึ่ง
เห็นบ่
ถ้าเป็นแล้วไปเลยพวก
เอ้าเอ้าเอ้า เสียงยังเกาะ
เสียงประดา
โอ้ยกูตกใจดิ
เอาเอาเอา
เอ้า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 
เอางัวเนาะมันบ่ได้จักเรื่อง
เอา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 ทั้งม้าทั้งรถบาดนี่เอ้า ทั้งม้าทั้งงัวรถไผวะ
แล้วเขาก็คอยอยู่เขาก็มีมารยาท
<coughs> ว้าย มึงมีมารยาทก็ถือกูด่าน้ำลังเฮ้ย กูไปขี่รถจักรมาที่ถ่ายคลิปนี่แล้วเหยียบบั่มบั่มบั่มไป พาไปตายบ่เขาบ่ได้ยินเนาะพี่น้องเอ้ย อายุ12ปีตอนนี้40กว่า
44
44
ถ้าเป็นละตายเลยกูก็ยำบ่มีคำว่าหยังแต่แน่ๆแล้วบัดตายบ่ขึ้นแล้วบัด
เราถึงได้มีเพลงวะ รถตู้มีไฟกับท่านแล้ว แค่แต่มันอ่อนพ้นตกใส่เลยถ้าจะปลามันแดดจะขุดบ่ได้ไอ้วันมันสิแข็ง พวกมันอ่อนนะละขุด
กินเฮ้ยพอบริคอหมูฮอด
โอ้ย
คุณน่ะมันเป็นนะ
น้ำก็มีเนาะ
พี่อายมันปลูกมันจะเป็นหมา
น้ำก็มีหนนะมึงบ่อยากสูบก็มึงก็ไปหิวเอาในน้องค่ะนะน้องเขานะ น้ำก็ใกล้ๆให้ปู่กินแหละ มือตีนก็มีไปคอหมูให้ยังเด้ เอาพื้นปู่กิน เขียด ผักหญ้า
ขาวในดำ
ผักหญ้าข่าขิง
เออ
ปลูกกิน
อยู่พอบ่บ่ เขาปลูกยามเดือน6ก็ยังได้กิน
ปลูกเห็ดหัวมันเป็นยังไม่สิบ่ได้กินวะ
บ่งัวน้อยเขาเจ้า เออ
พ่นบักใหญ่ได้เนี่ยบ่ได้น้อยได้นี่นะ
เออ คนมากลนเมื่อ
มือโค้งมือเดียว
มันก็กลนเธอหนึ่งกลนไปมือละหน่อยมันเบิดเองแหละ
บ่แล้วมันแข็ง
แต่เนี่ยเออ แต่โพ่นต้นน้อยๆมันยังแต่ปวกต้นน้อยๆมันยังเห็ดโพ่นบักใหญ่
โอ้บางใหญ่ได้บ่
ค่ำแล้วนั่นนี่ปะกูสิขึ้นหาอีซีกัน พูดแล้วเจ๊ตวนสิกินข้าวแรงพี่น้อง10เที่ยงคืนหรือว่า4 ทุ่ม หากะมาข่าวว่าฉันจนสิ5 โมงโพดโพ5 โมงเรียบร้อย